สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้ในที่สุดตู้กาชาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงแล้วนะครับผม นั่นคือตู้ของ The Movie ล่าสุดเลยนะครับ นั่นคือ The Movie Dragon Ball Super Super Hero นั่นเองนะครับผม ซึ่งตู้ที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นตู้ของโกฮัง Ultimate ร่างใหม่แล้วก็พิกโกโลร่างใหม่นะครับผมก็เป็นสองตัวละครที่เก่งมากเลยนะ ตอนผมดู live stream ของทาง Official เนี่ยคือแบบก็แบบนั่งลุ้นนะว่าแบบมันจะเท่ไหมในการทำใช้ท่าไม้ตายแอนิเมชัน skill ก็แบบดีทั้งคู่นะครับผม คือตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าโกฮังมันจะมาในร่าง Beast เลยนะครับผมแต่ไม่ไม่ใช่ไงไม่มาเป็นร่าง Ultimate คือแบบถ้ามันอยู่ในร่าง Beast โกฮังแบบเพียวๆ และเห็นท่าไม้ตายเท่ๆนี่คือมันจะดีกว่านี้เยอะเลยนะครับผมแต่มันเป็น Ultimate โกฮังไงและ Active Skill ก็กลายร่างเป็นร่าง Beast ก็แค่นั้นคือแบบคะแนนความเท่นะผมให้แค่หกเต็มสิบอะถ้ามันเป็นอยู่ในร่าง Beast ผมให้เก้าเต็มสิบเลย แต่แบบมันกลายเป็น Ultimate โกฮังเฉยเลยนะครับผมก็แบบความเท่ก็ลดลงมาแล้วก็ skill ก็เฉยๆเนาะเพราะว่ามันไม่ได้มันตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้มันไม่สามารถ stack attack กับ defense ได้ คือมันเพิ่มแค่ได้ turn เดียวเองนะกับ super attack ของเขา ส่วนพิกโกโลเนี่ยความน่าเปิดของเขาเยอะกว่าโกฮังเยอะเลยนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าตัวละครของเขาเนี่ยสามารถ stack attack ได้ไงเห็นปะเดี๋ยวนะอ่าอันไหนวะต้องเปลี่ยนร่างก่อนปะ Giant Form นี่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 เห็นปะมันเพิ่มแบบเพิ่ม attack ได้นะครับผมถ้าเปลี่ยนเป็นร่างใหญ่แล้วนะ คือมันเจ๋งนะเออร่างใหญ่เนี่ยเห็นปะแล้วมันจะแบบแบบ massively light attack เนี่ยคือมันทำให้มันตัวมันดีขึ้นเยอะเลยนะครับผมกับปิกโกโลเนาะความน่าเปิดของปิกโกโลมันก็เลยเยอะขึ้นกว่าโกฮังนะครับผมแต่ในวันนี้เราจะมาเปิดหาโกฮังก่อน และคลิปหน้าเราจะมาเปิดหาปิกโกโลกันทีหลังนะครับผมท่านผู้ชมเคยได้ยินคำนี้ไหมครับเปิดตัวละครที่ไม่ต้องการก่อนเว้ยแล้วมันจะได้ ถ้าตัวไหนต้องการเนี่ยไม่จะไม่ได้เว้ยซึ่งตัวละครที่ผมว่าอยากเปิดทีหลังคือโกฮังแต่ผมจะมาเปิดก่อนไงเป็นการแบบดักทางไงแบบเผื่อมึงจะเล่นตลกซ้อนหลังแบบแผนซ้อนแผนกูไงแบบมึงอยากมึงอยากได้ปิกโกโลใช่ไหมกูให้โกฮังมึงอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าตู้โกฮังมีตัวละครอะไรบ้างกันนะครับอ่ะตู้โกฮังก็มีตัวค่อนข้างตู้ตัวใหม่อย่างทั้งแอนโกฮังทีนนะครับเอ้ยโกเทนทีนก็เป็นตัวละครที่รู้จัก skill แล้วต้องเป็นตัวละครที่เก็บ orb เยอะๆเนาะถึงจะเก่งก็ตามนั้นนะครับผม แล้วก็มีโกเบบูเฉยๆเบจิต้าสี่เฉยๆเซลเมื่อไหร่มึงจะได้ อี ซี เอ กูถามก่อนเซลนี่ก็เซลเซล first form เก่งนะ ถ้าท่านผู้ชมยังมีมีบูก็เก่งเหมือนกันนะครับผมจาเนมบ้าก็เฉยๆโกเทนก็เฉยๆโกฮังเฉยอะคือตู้โกฮังผมคิดว่าตัวละครข้างตู้คือแม่งเฉยมากนะครับผมพอมาเทียบกับตัวละครอย่างพิกโกโลข้างตู้แล้วคือมึงเจ๋งกว่าเยอะเลยนะผมบอกให้เลยพิกโกโลแม่งมีเนี่ยปังปังตัวนี้เก่งผมบอกเลยว่าเก่งมันเป็น support ด้วยไงเออ แล้วก็มีเนี่ยโกจิต้าน่าเปิดกว่าเยอะโกสี่น่าเปิดกว่าเยอะเนาะโกฮังอันนี้ก็ stack defense ได้น่าเปิดกว่าเยอะโกนี้แบบ leader ดีชิบหายสองร้อยเปอร์เซ็นต์นะเออโกสามอีกโอ้โหโกฮังตัวนี้อีกดูดูข้างตู้ปิโกโลมันดีกว่าเยอะไหมมันดีกว่าเยอะมากเลยเว้ยพอเอามาเทียบข้างตู้กันแล้วตู้โกฮังแม่งโคตรกระจอกเลยนะผมบอกให้เลยแม่งข้างตู้แม่งโคตรกากอ่ะเปิดอะไรแล้วก็เอามาใช้งานไม่ได้เลยสักตัว โอเค งั้นเราลุยกันเลยดีกว่าไหมท่านผู้ชม เฮ้ยทำใจอยู่เนี่ยแม่งเอ้ย คืออยากถามว่าอยากได้ไหมอยากได้แต่แบบ กูกูกูก็กลัวเกลือไงเข้าใจไหม ก็หวังว่าในคลิปนี้เราจะไม่เกลือนะครับผมไป ลุยกันเลยดีกว่านะครับผมท่านผู้ชมวอลตีแรกในคลิปนี้ ออกเลยได้ไหมท้องฟ้าสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยมา เออแล้วก็มีแอนิเมชันเปิดกาชาใหม่ด้วยใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดจะเป็นตัวละครของโกฮังบินมาเลยเนาะเออนี่ไง โอ้โหโซโล่ Show me อะไรคือ show me วะ Your Your True Power เดี๋ยวนะคืออะไรวะอันนี้คืออะไรอ่ะงง ฮะ เฮ้ยโกฮังพิโล เฮ้ย special บีแค่วัดอะ ฮะ เดี๋ยวอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้อันนี้คือได้เหรอหรือไม่ได้กูงงกูสงสัยมาก ใครก็ได้บอกกูที อันนี้คือผมแบบ ไม่รู้เลยอ๋ออ๋ออ๋อมึงเหรอ คือคือเมื่อกี้แอนิเมชันเมื่อกี้คือได้มึง โอเค กูก็ตกใจนึกว่าของดี อืม เดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ย what ฮะ เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะช็อตโตเดี๋ยวก่อน อะไร เกิดเชี่ยอะไร ฮะ เอิ่ม คือกูไม่ได้ศึกษาแอนิเมชันเปิดกาชาใหม่เลยว่ามันมีอะไรบ้าง คือแอนิเมชันเมื่อกี้คือได้ได้ได้ใช่ไหมคือนี่คือกูได้แล้วใช่ไหมกูได้มึงแล้วใช่ไหมฮะเดี๋ยวก่อน what ฮะ เกิด what เออ คือผมไม่รู้จะ react อะไรยังไงเลยคือแอนิเมชันใหม่ผมไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างแล้วเมื่อกี้คือดีหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ด้วย แล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ยแล้วอยู่ดีกูก็ได้เลยด้วยนะถามจริง ฮะ เดี๋ยวนี่กูได้แล้วเหรอ ฮะ what เอ่ม โอโอโอเคโอเค โอเคต่อต่อต่อแบบโอ้ยกูช็อตเลยเนี่ยอะไรวะเนี่ยกูช็อต กูเดี๋ยวก่อน กูช็อตมากไอ้เหี้ย มีปุ๋ยปะเนี่ยมีปุ๋ยปะ มันต้องมีปุ๋ยดิถ้าจะไม่ผิดนี่ไงปุ๋ยเออนี่นี่มีปุ๋ยมีปุ๋ย ไอ้นี่ไม่ได้นี่หว่านี่มันโกฮังทีนไม่ใช่ว่าเป็นโกฮังอ่าปุ๋ยมีปะวะหรือไม่มี ไม่น่ามีป้านี่ก็ตัว World Tournament เออเออไม่น่ามีเนาะดูจากสภาพแล้ว หรือมีวะ เอ๊ะ กิรุกิรุมาเลยกิรุไกโชมี you know ต้องมี ถ้ากูจำไม่ได้ว่ามันมีปุ๋ยไหมเนี่ยกูก็ไม่รู้แล้ว ไอ้เหี้ยกูช็อตมากเลยตอนนี้อะไรวะ เมื่อกี้คือกูได้เหรอ เอ๊ะ อะไรอะไรวะเนี่ยวันนี้งง อ่ะเนี่ยมีปุ๋ย ด่านเก้า อ๋อนี่ไงเออมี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 โอเคโอเค โอเคเดี๋ยวฟาร์มทีละโอ้ไอ้เชี่ย โอ้ กูช็อตมาก คือคือกูเจอเมื่อกี้เข้าไปคือกูช็อตคือไม่รู้ไม่รู้เลยกูคือไปต่อไม่เป็นเลยโกฮังบินมาปิกโกโลมาแบบ show me your true power แล้วปิกโกโลแบบ special beam cannon โกฮังแบบ คาเมคาเมฮ่าคู่กันอะไรวะเนี่ยโคตรเท่กูงงมากเกิดอะไรขึ้น โอ้ ผมบอกแล้วไงเป็นไงแผนซ้อนแผนเลยเปิดตัวละครที่ยังไม่เปิดตัวละครที่ไม่อยากได้ก่อนแล้วไม่จะให้เว้ย เชื่อกูยังไม่ได้จริง โอเคไปมาตีที่สองนะครับผม กูงงแล้วเนี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยแป๊บนึงขอขอขอแป๊บนึงขอ ขอหายใจก่อน กูงง อะไรวะเนี่ย
A few moments later.
อ่ะมาต่อกันเลยดีกว่า โอ้ยแม่งไอ้อะไรวะหัวใจกูแบบตึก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 เต้นรัวๆแล้วกูงงมาก อ่ะโกฮังมาก็พบกับโกคู อ๋อภูอันนี้ภูธรรมดา อ่าอ่ารีลิส อ่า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 โอเคอันนี้ก็ปกติเนาะ อ้าวกระจกแตกอ้าวไม่ใช่ของไม่ใช่ของใหม่แล้วบายกายเออโอเค กู ยังทำใจจากเมื่อกี้ไม่ได้เลยเนี่ยไอ้เหี้ย กูตกใจ เมื่อกี้ multi แรกมาประเดิมแบบแบบ อยู่ๆกูก็ได้แบบงงๆอ่ะ โทรหัง โอเคมาเกลือละโอเคเราก็มาเปิดให้ครบ cycle ไปเลยดีกว่านะครับผมท่านผู้ชม กู ไม่อะไรวะเนี่ยกูช็อตไปหมดแล้วอะไรเงี้ย อะไรอ่ะนั่นคือใครโกโกเทนเหรอ อ่ะเปลี่ยนร่างแล้วซูเปอร์ไซย่าเอ้ยแกมมาหนึ่งอ้าวอ๋อแกมมาหนึ่งอ๋ออ๋ออ๋อโอเค อ่ะเดี๋ยวผมต้องไปศึกษาแอนิเมชันเปิดกาชาใหม่แล้วว่ามีอะไรบ้างเนี่ยแม่งเลย เปิดเมื่อกี้ไม่รู้เลยว่ามันได้นะไอ้เหี้ยกูไม่รู้เลยนะ น่าจะเกลือป่ะใช่ไหม แกมมาหนึ่งมาก็เหมือนกับซูเปอร์ไซย่าหนึ่งของโกคูปกติ รู้อะไรไหม กูเนี่ย เฝ้าตามหามึงมานานมาก คืออยากจัดทีมกินนิวฟอร์สมาตั้งนานแล้ว และมึงเพิ่งออกให้กู ขอบคุณมาก โอ้ โอเค เยี่ยม เยี่ยมว่ะ โอเค เยี่ยม โอ้โห เปิดวันนี้อะไรเนี่ย ขอบคุณมาก อยากได้มานานแล้ว อยากทำกินนิวฟอร์สด้วย กูกูอยากทำมาก ทีมมึงเก่ง อยากทำสุดๆไปเลย กินนิวฟอร์สเนี่ย อ่ะ ไปมาถึงสุดท้ายในคลิปนี้นะครับผม เฮ้ยเฮียกูช็อตไปหมดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย กูไม่ทันแล้วนะแม่งเอ้ย โอ้โห มาครบตี้ มีใครบ้างวะเมื่อกี้ บิว คุริลินป่ะ มีคุริน มีคุริลินเทียน แล้วก็โกเทน แกมมาหนึ่ง แกมมาสอง อ่ะ แกมมาสอง โอเค หรือเกลือวะ อันนี้เกลือใช่ไหม อ่ะ โอเค เรียบร้อย เกลือเลย เกลือหนักมาก โอ้โห แต่ละตัว แบบประมาณว่า กูให้มึงแล้วนะ แล้วกูก็แบบ เอาให้เกลือต่อ แบบ อย่าง อย่างน้อยกูก็ให้มึงแล้ว อะไรเงี้ย เออ โอเค เกมเข้าใจได้ โอ้ กูช็อตมาก วันนี้ไม่รู้อ่ะ คือ react กูแปลกๆ อาจจะ react react ผมอาจจะแปลกหน่อยนะ เพราะผมไม่รู้จะ react ยังไงดีกับเหตุการณ์เมื่อกี้ที่แม่งเกิดขึ้นเร็วมาก คือจะให้คุณ react ยังไงวะ คือแบบ อย่างอะ โอ้ มึน ช็อต กูช็อต กูจะ react ยังไง กูให้มัน มัน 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 โอ้ ไปต่อไม่เป็นเลยนะแม่งไง กู หมดคำจะพูดว่ะ เหนื่อย ไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนเลยนะแม่งรู้สึกเหนื่อยมาก ทำไมกูรู้สึกเหนื่อยขนาดนี้มาได้แม่งไง เซลต้องอัพอะไรอะ additional หรือคีหรืออะไร อัน อันนี้มี มีโอกาสติดคีอะ มีโอกาสคีโอเคงั้นก็ตี ตีหนัก ตี ตีบ่อยไปเลยแล้วกัน วันนี้เกิดอะไรขึ้นกูไม่รู้แหละ ที่รู้ๆคือกูได้มาแล้วอะ <laughs> ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ อ่า ตีบ่อย อ่ะ ตีบ่อยไป โอ้ยกูช็อตมาก โอ้ my god คือท่านผู้ชมก็น่าจะตกใจเหมือนผมนะ multi แรก อะไรวะ Show me your true power Show me your true power แล้วก็แบบอิคุโซแล้วก็พิกโลบินมา แล้วแบบ Special Beam Cannon โอ้โห ไม่เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย อ่ะลุงอีกตัวหนึ่ง โอเค อืม ไม่รู้เลยอ่ะมึนอ่ะ เดี๋ยวไปฟาร์มปุ๋ยมาแล้วเอามายัดก่อน เดี๋ยวกูขอไอ้นี่ก่อนตัวนี้ก่อน ตัวนี้อ่ะสำคัญมากในการทำทีมกินนิวฟอร์สนะฮะ บอกเลยเจเจสแอนด์เบอร์เตอร์ อยากได้เพราะเก่ง กูเหลือกัปตันกินนิวแล้ว ตอนนี้คือเหลือแค่กัปตันกินนิวนะเว้ยมึงคนเดียวเลย กัปตันกินนิวสีฟ้าที่แม่ง transform กับโกคูได้เนี่ยเมื่อถ้ากูได้มาปุ๊บนะ บอกเลยครบตี้กินนิวฟอร์สและกูจะแบบปั้นยับยับปั้นแบบเอาให้โหดเลย อ่ะในเมื่อได้เขามาแล้วนะครับ ก็มาใส่ทีมนี้เลย ซึ่งทีมนี้นะผมจะทำเป็น Special Post เอาไปตีเซลแม็กนะครับผม ก็ขาดใครก็จะก็น่าจะรู้กันนะครับ ที่นี้ขาดใคร ก็แน่นอนขาดกัปตันยังไงล่ะขาดกัปตันกินนิวนะครับผม ถ้าผมได้กัปตันกินนิวปุ๊บผมก็จะใช้ตี้นี้แหละในการผ่าน ด่านเซลแม็ก ในแท็ก Special Post นะครับผม โอเค เหลือแค่กัปตันกินนิวมาใส่สล็อตนี้ ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตีตีเซลแม็กเป็นแท็กอะไรนะแท็ก Android นะถ้าจะไม่ผิดนะครับผมน่าจะเป็นแท็ก Android ไม่ก็ Artificial Life Form อะเนาะเออน่าจะเป็นแท็กนี้มั้งแต่ผมก็ยังไม่ผ่านนะเซลแม็กไม่โหดเกิน โอเค ก่อนจบคลิปขอดูเหรียญแดงก่อนว่าเหรียญแดงแลกอะไรได้บ้างนะครับผมเดี๋ยวหลังไมค์ผมไปฟาร์มเพชรเพิ่มแล้ว จะได้มาเปิดตู้พิกโกโลครั้งหน้ากันต่อนะครับผม โอ้โห ไม่อะ โอเค ไม่แลกไม่แลกไม่แลก เหรียญเหลืองเนี่ย <laughs> เหรียญเหลืองเนี่ยกูจะแลกตัวอะไรดี <laughs> กูก็ยังคิดไม่ออกอ่ะเนาะ อืม ผมก็กำลังคิดอยู่ว่าแลกไคโยเคนโกคูดีไหม เพราะว่าแม่งก็เก่งไงไอตัวเนี้ยไอตัวเวนนี่นะแม่งตีแรงมากและแม่งเก่งด้วยไง ไม่ใช่อะไรเลยคือแม่งแรงและเก่งนะครับผมตัวนี้ ก็เก็บเหรียญเหลืองไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยทำการตัดสินใจในอนาคตว่าจะเอาดีดีหรือไม่เอาดี แล้วผมหงุดหงิดมากเลยนะไอ้ไอ้เนี่ยไอ้แกมมาเนี่ย คือกูก็เปิดตู้มึงไปก่อนหน้านี้แล้วกูก็ยัดปู่ให้มันแล้วไง แล้วพอมารู้ทีหลังว่าแม่งมีตัวตัวละครฟรีให้ฟาร์ม กูเครียด กูเครียดเลย มีตัวฟรีให้ฟาร์มมาไปทำเป็นปุ๋ยได้แล้วกูยัดปู่ให้แม่งไปหมดแล้ว กูนี่แบบสตันแดกกูอ๋อ ไม่อยากจะพูดแบบแม่งเลยพูดแล้วเครียด เสียปู่อ่ะ เสียได้ปู่มากเลย อ่ะ น่าจะหมดแล้วเนาะกับ ของแรกนะครับผม โอเค ก็ตู้ครั้งหน้าปิกโกโลเดี๋ยวเรามาจัดกันต่อนะครับผม หวังว่าปิกโกโลจะออกให้เหมือนโกฮังนะ โอเคนะครับผมท่านผู้ชม งั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ